ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Assassin's Creed นะครับ ตอนนี้ Assassin's Creed สาม นะครับ ผมเล่นนะครับ ไม่มีอะไรจะทำครับ ก็ฉลองครับรอดอไม่ต้องเรียนนะฮะ ดีมีความสุขมากเลย เนื่องจากฝนตกรุนแรงมากครับ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่ โอเค ผมจะมาเล่นเดี๋ยว ผมเล่นจบแล้วอ่ะ แล้วไม่มีอะไรจะทำก็เลยผมวันนี้จะมาทำ quest นี้แล้วกันนะ เป็น quest ย่อย ที่แบบต้องไปทำลายเรือโจรสลัด ไอ้เรือไม่ใช่เรือโจรสลัด เป็นเรือครับ เออผมก็เนี่ยมีเมืองอยู่วันเนี่ย ก็ต้องก็มีตรงนี้ตรงนี้มีสามที่เดี๋ยวผมเอาตรงนี้กันแล้วกันเนาะ นี่ร้านไปเลยแหมชุดสวยนะเนี่ยเราเนี่ย โอ้โห limited จริงๆเลยชุดนี้ครับ ชุดนี้มันไม่ธรรมดาครับ โอ้โห สุดยอด ครับมาแล้วครับ ผมจะมาอยู่ในฐานะเรือครับ ใจสมบัติแจ็คสเปโร่ อะไรเนี่ย คาริเบียนซี หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก โหนานมากเลย เกือบสองร้อยกว่าปีอะ
Eyes forward off the prow.
โอ้ พี่พี่พี่ครับ
Might want to avoid things like that in the future. Clips, Captain! Full stop! No sail!
เพื่อนเพื่อน แม่เมื่อกี้พี่ให้ผมคุมซะช้าเลย
Give me half sail. Give me half sail.
โอ้โห มันจะมีลำเดียวจริงเหรอ มันจะมีลำเดียวจริงเหรอ โอ้ มาแล้วครับ โอ้เย่โอ้เฟล นะครับ
Firing on her! She's with us! Double time!
โอ้
On my mark!
หันเข้าหาน้องเรือลำเล็ก
She's going down! Ready, sir!
โอ้โห รอบทิศทาง
Make ready, boys! Ready up to fire!
ฝ่ายยิง เฮ้ยผมต้องโอ้ผมต้องช่วยเรือลำนั้นวะเนี่ย อ้าวชิบหายแล้วผมไปยิงมันทำไมวะ โอ้โหอันนี้ อือหือ มาแล้วครับยิงอื้อ <laughs> ไม่โดนนะ โอ้โหไม่ได้มีความแม่นเลย ยิงแม่งล่วงเลยยิงแม่งล่วงเลย อีกเจ็ดลำเลยอ่ะโอ้โห จะโดนได้ผมไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โหตอนนี้เลือดเหลือ ต่ำมากครับ อืมแม่นเว้ย เออใช้ได้อยู่นะ แม่ยิงโดนได้ไง limit health loss defeat the จะจบแล้วจริงเหรอวะ อ้าวจบแล้วปะโถเอาคอฟอร์หินอ๋อ ขอความช่วยเหลือจากเรา โอ้ กูเครียดกูเครียด โอ้ยแล้วผมก็ยิงมันซะเยอะเลยโอ้ limited มาก แย่แย่แย่โอ้โหชุดกองทัพเรือแล้วนี่นะ ผมถามว่าในฐานะของเอ่อเป็น Marineford ไอ้ไม่ใช่ครับ marine ครับเป็น marine ก็ได้กองทัพเรือ มีธนูด้วยคือมีปืนกับธนูก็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 ไม่เข้าใจครับ มาเดี๋ยวผมจะทำอย่างนั้นแล้วก็จะปิดกล้องแล้วครับผม Call for help เอ้ยอะไรอ่ะอันนี้ The case ร้านเดี๋ยวค่อยไปแล้วกันนี่ทำอันนี้ก่อน แม่ผมไม่ชอบอะไรตรงที่มันมีแหลมๆเลยอ่ะ มาแล้วครับผมแล้วทำอันนี้ก็เสร็จแล้วก็ปิดกล้องนะครับผม ก็มาเล่นเดี๋ยวก็อาจจะไปหาอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นให้ทำสักก่อนตอนกลับเมืองก็ได้ครับ กินน้ำตลอดเวลาครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหกอีกแล้ว ปีเดียวกันเลยนี่ว่า โหมันมันน่าจะมีฟันชงเชงชงเชง มาครับเราเจอกับเรือกี่ลำวะเนี่ย เฮ้ยมีเรือใหญ่ด้วยนี่ว่า ยิงแม่งดิ อู้เรือใหญ่มีสองลำเลยเหรอวะ โอ้ยโกงอ่ะโกงอ่ะ อืมเฟลไปน้อง อู้ อู้ โอ้โหยากแล้วครับตอนนี้ ไม่เป็นไรครับเราไม่สนภารกิจแล้วครับตอนนี้ อือหือ หายไปหนึ่งแล้วครับ เออหือโดนอยู่นะครับ นี่ข่าวมันไม่โดน ยิงแม่งล่วงเลย โอ้โหอันนี้เสียหายหลายแสนนะครับตอนนี้ อือหือตอนนี้ปืนใหญ่ผม พังเรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ยยิงโอ้เสือไม่แมน อืมผมต้องใช้จังหวะ ล่วงไปดี ตุ้งตุ้งตุ้ง ตุ้ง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 โอ้โห fail fail ครับตก damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะทำไม่ได้นะจริงๆมัน อะไรจะยากขึ้น โอ้ โอ้เมื่อกี้แม่งเล่นเรือมาชนกันขนาดนี้ครับประสานงากันไปเลยทีเดียว เดี๋ยวผมไปลงตรงในเมืองดีกว่า จะได้แบบไปทำของด้วยผมมีของต้องไปทำชิคกบูมบูมชิคกบูมชิคกบูมบูมชิคกบูมชิคกบูมบูม anything hunting region โอเคเดี๋ยวไปลงที่เมืองกันนะครับ ก็ เอาไปไหนดีไป จะไป frontier นี่ก่ะ ไปเลย ตุ๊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  อ้าว อยู่ส่วนไหนของเมืองวะเนี่ย อยู่ส่วนไหนของเมืองวะเนี่ย อ้าวแย่แล้วไง ในเมืองอะ แล้วเมืองผมล่ะ บอสตันก็ได้ไปผมไปบอสตันแล้วกัน อ๋อซะงั้น อย่าไปบอสตันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเรือก่อนเดี๋ยวผมไปที่เรือก่อน ซะงั้นนะผม เดี๋ยวไปบอสตันก็ได้ โอ้โหเราไปลงตรงไหนวะเนี่ย นี่บอสตัน น่าจะเป็นเมืองใหญ่แล้วนะบอสตันเนี่ย นี่ไม่ใช่ผมไม่อยู่ท่าเรืออีกนะผมงีดเลยนะเนี่ย น่าจะอยู่ท่าเรืออีกก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าผมไม่รู้เหมือนกันท่าเรือตรงไหนก็ไม่ค่อยได้ทำนะครับ เออมันต้องอยู่ในเมืองนี้ดิโหมาถึงเลยครับ เห็นทหารสองคนไหมครับ จัดมันก่อนเลยครับ โอ้โห slow motion โอ้โห อือหือ อือหือ โอ้โห ดาบเล็กครับ ถือปืนมา ถือปืนมา โอ้ โอ้ ไปเลยตก โอ้ โอ้ frame rate ผมตกรัวๆ
Someone should disarm him post haste. Thunder in his eyes.
มาแล้วครับ อืม มาแล้วเอ้ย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 ไอ้มันรู้มากอ่ะ หลัดคออื้อปาดหน้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ โอ้โห limited edition อีกแล้ว อุ้ยขวานเลยล่ะ เอ้ย ลองดู ลองดู อยากลองเล่นขวานมานานแล้วแหม หาคนทหารอยู่ไหนทหาร มาให้ข้าเจือนซะดีๆ อาจจะปั๊บปึ๊บปึ๊บจื้อปึ๊บปึ๊บโอ้โห slow motion ครับ ห้ามเกิดการ slow เกิดขึ้น แม่เมืองนี้มันไร้ซึ่งทหาร เจ้านี่ดูแลเมืองไม่ค่อยจะดีกันเลยนะ วิ่งไปแล้ว อือหือ ฉอกหัวแบกไปแล้วครับ หมาย โอ้โห ฆ่าแบบเถื่อน โอ้โห สุดยอด อือหือ คนสุดท้ายแล้วครับ โอ้โห แล้วมันจะเก่ง อือหือ เออเหอะ สอยคอแม่งไปแล้ว yes โอเคครับ ตอนนี้เราผมก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ก็จะขอขอบคุณ ที่มีคนมาเยี่ยมชมผมบ้างก็ดีครับ ไม่ว่าไม่ดูก็ดีก็ไม่เป็นไรครับ ก็ว่างๆก็จบแล้วครับเพียงแค่นี้การนำเสนอ Assassin's Creed สาม นะครับ ถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูอีกทีนึงนะ ก็ไม่รู้จะได้ทำอะไรก็รอดูกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ